เดี๋ยวชิมกันนะจ๊ะ อืม กรอบหวานจ้ะ สวัสดีจ้ามาพอกับช่อง MeYada_pagin ได้จ้ามื้อนี้สิพามากินฝรั่งไส้แดงจ้า นี่ ฝรั่งไส้แดง อ่า ภาษาอีสานเอิ่นว่าบักซีดาเด้อจ้า แต่อันนี้เป็นสายพันธุ์หงจ้า คนขายบอกได้มาจากตลาดแถวบ้าน มีสองชื่อหรือว่าสิเอิ่นแบบว่าฝรั่งไส้แดงก็ได้จ้า เอกลักษณ์กับรสชาติหวานกรอบนี่ลูกก็คล้ายๆแบบฝรั่งบ้านเฮาอะเนาะจ้า ปลูกอยู่ไทยนี่แหละจ้ะ แต่เป็นสายพันธุ์แบบไต้หวันนะจ๊ะพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นบอก หงเป่าสือ ชื่อเต็มๆเพิ่นเนาะจ้ะ นี่ข้างในสิเป็นแบบแดงชมพูอ่ะ หรือว่าอันนี้ลูกใหญ่แบบครึ่งหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวชิมกันนะจ๊ะ อืม กรอบหวานจ้ะ แบบว่า บ่ต้องจิ้มเลยอ่ะจ้ะ ปกติสิกินแต่สายพันธุ์กิมจูนะจ๊ะ โดยส่วนตัวเห็นแต่อยู่ตลาด แต่แบบว่า อุ๊ย มีฝรั่งไส้แดงมาขายกันล่อง ได้มากิโลละแปดสิบบาทจ้ะ อืม สวยๆจ้ะ เดี๋ยวสิลองหั่นแบบเลี่ยง รสชาติหวานกรอบ สีสวยด้วย นี่จ้า อาจสิเป็นฤดูกาลของฝรั่งสายพันธุ์นี้ก็ได้เนาะ <laughs> เพราะว่าเริ่มเห็นมาขายกันละจ้า อืม อืม นี่ บ่ฮู้ว่าเลี่ยงแบบ สวยงามเปล่า นี่จ้า สีสวยสวย อืม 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 น่ากินทั้งนั้นอ่ะ ในออนไลน์อาจสิมีเนาะจ้ะ เพราะว่า ก่อนแบบถ่ายคลิปลองเสิร์ชเบิ่งในอินเทอร์เน็ตหาข้อมูลว่า เอ๊ะ มันชื่อสายพันธุ์อิหยัง เอ๊ะ เหลือบไปเห็นในช็อป ในแบบ ในอีกแอปอะ แอปสีส้มอะ น่าจะมีขายจ้ะ แต่เห็นขึ้นว่าเป็นสองร้อยห้าสิบอะ บ่แน่ใจนะจ๊ะว่า ลองเข้าไปเบิ่งแล้วค่ะ อืม เอ๊ะตอนหั่น หั่นข้างในมันจะเป็นจั่งซี้จ้ะ แต่ถ้าผ่าครึ่งกลางลูกจ้ะ มีเม็ดนำอะจ้ะ อืม กรอบหวานจ้ะ เดี๋ยว ให้ตากล้องเพิ่นชิมนำกันแล้วจ้ะ อันหนึ่ง เพิ่นลองชิมนำ เอิ้นได้สองแบบนะจ้าที่บอกไป ฝรั่งไส้แดง หรือว่าสายพันธุ์เพิ่นชื่อว่าหงเป่าสือจ้ะ อร่อยจ้า น่าสิมีขายทั่วไปเนาะจ้ะ หรือออนไลน์อาจสิมีลองเสิร์ชเบิ่งเด้อจ้ะ โอ้ยแซ่บ ต้องหาลองกินเบิ่งจ้ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าว่าสิพากินหยังอีก ขอพระเจ้าอวยพรค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย